สวัสดีสมาชิกทรรศนะเซียนเอกนะครับ วันนี้พบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้มีฟุตบอลให้เลือกลุ้นหลายรายการเลยครับหนึ่งคู่หนึ่งรายการวันนี้มองที่เกม ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 คู่ระหว่าง เปแอสเช เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ อาร์เซนอล มาดูทางฝั่งเจ้าบ้านเปแอสเชนะครับ แชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสฤดูกาลล่าสุด ผลงานล่าสุด บุกไปแพ้สตราส์บูร์ก 2-1 ในเกมลีก มีการ rotation นักเตะในนัดนี้ สถิติ5นัดหลังสุด ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ทางฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลผลงานล่าสุด เปิดบ้านแพ้กับบอร์นมัธ 1-2 ในเกมลีก สถิติ5นัดหลังสุด ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 การจัดทัพวันนี้เจ้าบ้านเปแอสเชมาในระบบ 4-3-3 สามประสานแนวรุกนำทัพโดย อุสมาน เดเบเล่ ควารัสเคเลีย เดซิเล่ ดูเอ คู่เกมกลางวาง ฟาเบียน ลุยส์ วิตินยา ชูเอาเนเวส คู่เซนเตอร์ วิลเลียน ปาโช ประสานงานร่วมกับ มากินยอส แบ็กซ้าย นูโน่ เมนเดส แบ็กขวา ฮาคิมี่ ผู้รักษาประตูก็จะเป็นดอนนารุมา ทางฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลมาในระบบ 4-3-3 สามประสานแนวรุกส่ง กาเบรียล มาร์ติเนลลี่ บุคาโย ซาก้า มิเกล เมริโน วิสตรงกลางวาง เดแคลน ไรซ์ มาร์ติน โอเดการ์ด โทมัส ปาเต คู่เซนเตอร์ ชาลิบา จับคู่กับ ยาคูบ คิวิออร์ แบ็กซ้าย ลูอิส สเกลลี่ แบ็กขวา ยูเลียน ทิมเบอร์ ผู้รักษาประตูก็จะเป็น ดาวิด ลายา คู่นี้ก่อนเกมเขาให้เปแอสเชเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับ เกมล่าสุดที่เจอกัน เปแอสเชบุกชนะอาร์เซนอล 1-0 ทัศนะของคู่นี้ผมมองว่า เปแอสเช ได้เปรียบหลายหลายอย่าง ทั้งสกอร์นัดแรก และการกลับมาเล่นในบ้าน ตัวหลักก็ได้พักด้วย ส่วนทางอาร์เซนอล ฟอร์มหลุดไปอย่างน่าใจหาย เกมนี้ต้องเปิดเกมรุกเข้าทำเปแอสเชอย่างแน่นอน มองว่าท้ายที่สุดแล้ว เปแอสเช ดีพอที่เปิดบ้านย้ำชัยเป็นนัดที่ 2 ติดต่อกัน คืนนี้ตามเชียร์ ปารีสแซงต์แชร์กแมง เป็นทีมที่น่าเชียร์สำหรับค่ำคืนนี้เลยนะครับ อย่าลืมติดตามช่องผมนะครับ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ